ครับกาสวัสดีนะครับกาสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนช่อง หนองแสง ชาแนลนะครับ มาพอพี่พอน้องของอ่าค่ำคืนของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ลอตเตอรี่พัดเพิ่นประกาศไปนะครับ อ่าเก้าศูนย์เจ็ด นะครับเก้าศูนย์เจ็ดข้างล่างออกเก้าเก้า <laughs> โอ้ยสร้างเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ออกเก้าเก้าสองงวดเลยนะครับบางงวดเดียวนะครับที่แรกก็ออกสองห้าห้า งวดก่อนนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมเอ้ยงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ออกห้าห้า แล้วงวดวันที่สิบหก ออกเจ็ดสามแล้วก็ออกทับบนเอ่อบนกับล่างตัวเดียวกันนะครับ งวดที่ผ่านมาคือวันที่หนึ่งเมษายนนั่นนะครับ ก็ออกมาที่ ออกมาที่ อ่า ศูนย์ เอ้ยเก้าเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ เก้าเก้านะครับ ไปเอาอันนี้ก็ได้ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงใจเย็น สำหรับงวดนี้นะครับเนาะได้มาแล้วนะครับปู่ เพิ่นให้มาแล้วนะครับที่ทางช่องหนองแสง ชาแนลเฮามาแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้งวดวันที่ สิบหกเมษายนหลังสงกรานต์ ถือว่า <coughs> ให้ใส่ปีใหม่ไทย <laughs> นะครับให้ใส่ปีใหม่ไทยเนาะ <coughs> เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับที่เพิ่นกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แชร์ไปพี่น้องแชร์ไปผู้ละแชร์สองแชร์ นะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับขอเหือขอแห้งพี่น้องนั่นละ นะครับพอให้ได้ อ่ามีกำลังแรงเอิกแรงใจแห้งใจนะครับ หาคลิปดีๆเด็ดๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับมาแล้วเด้ นะครับมาแล้วนะครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งเพิ่นมาแล้วนะครับห้ากับศูนย์นะครับปู่กู่แก้ว ให้มาแล้วนะครับให้มากลางดึก <laughs> ของวันที่สอง แต่ผมเพิ่งจะเอามาลงคลิปของคืนวันที่สามนะครับก็จะ เพราะว่าหลังจากลงของ อาจารย์สิงห์นะครับก็เลย ก็สิต่อเนื่องกันหลายก็ย่านพี่น้องเบิ่งบ่ทัน <laughs> นะครับก็เลย จะโจไว้จักหน่อยนึงครับมาออกอากาศมื้อนี้ล่ะมื้อวันที่สี่นะครับเนาะ วิ่งศูนย์กับ เอาเพิ่นคือบ่ว่าบนล่างเนาะบานเนาะสิเอาบนล่างไปเลยนะครับเนาะ บนล่างไปเลยเห็นละ วิ่งห้ากับศูนย์บนล่างนะครับ วิ่งห้ากับศูนย์บนล่าง จับชุดมาให้นะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้า นี่คือเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเพิ่นบ่ให้หลายชุดได้งวดนี้ครับ งวดวันที่สิบหกเมษายนแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ อ่าลอตเตอรี่เพิ่นมากอะเฝ้าไปจัดไปหา อ่าเฝ้าไปแวะไปเบิ่ง ส่วนมากของปู่เพิ่นนี่ สิบ่ค่อยผิดนะครับแต่ว่าเฮิงๆกับผิดทีนึงคือว่าล่ะ นะครับงวดที่ผ่านมาก็ พลาด พลาดไปหน่อยนึงนะครับแต่งวดสิมาน่าจะแก้มือได้นะครับน่าจะแก้มือได้น่าจะเข้าคือเก่า นะครับ ให้มาเน้นๆนะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์นี่ตัวตัวนี้เน้นเพิ่นนะครับห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งกัน อ่าคือจับจุดที่นี่นะครับ หนึ่งห้าศูนย์มาจับจุดได้ ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่า แล้วก็จะเป็นศูนย์หนึ่งเนาะเป็นหนึ่งศูนย์ <laughs> ประมาณนี้นะครับถ้าจับเป็น อ่าสามประตู นะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ อ่าสำหรับ ปู่กูแก้วฮ้อ ซึ่งเพิ่นก็ ค่อนข้างจะเข้า ดีอยู่พอสมมาพอควรนะครับ สำหรับท่านที่อยากสร้างนะครับ หอศาลาเอ้ยหอศาลาบ่ว่าหอระฆังนำเพิ่นนะครับเนาะ ก็ ยินดีนะครับเด้อผู้ละ อ่าสิบผู้ละห้าผู้ละร้อยผู้ละพันแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับเด้อศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สาม ธกส ในนามพระบัวลากตาปุญโญนะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับพระบัวลากตาปุญโญ นี่คือ แนวทางของเพิ่นครับปู่กูแก้ว อ่าเพิ่นให้มาแล้วกลางเด็กนะครับเนาะ อ่าผมก็ฟ้าวเอานำมาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้พิจารณาพิจารณาซ่อม <laughs> นะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำแน่นะครับสำหรับ เพื่อเป็นกำลังแรงแห้งแห้งใจนะครับเป็นกำลังแรงแห้งใจ อ่ามีแห้งแห้งใจ หาคลิปใหม่ๆ หาตัวดีๆหาตัวเด็ดมาลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันให้พี่น้องเฮาได้พิจารณา ครับในงวดต่อๆกันไปเรื่อยนะครับทุกงวดทุกงวดนั่นล่ะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับผู้เพิ่นกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ <laughs> เนี่ยครับ กดเอาเมื่อโหลดอันใดก็ได้นะครับเนาะกดให้เมื่อโหลดนะครับเข้ากลุ่มต่างแชร์ไปแชร์ไปพี่น้องเอามาย้ำอีกทีนึงสรุปให้พี่น้องให้ได้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะ เอาวิ่งวิ่งบนล่างห้ากับศูนย์นะครับห้ากับศูนย์ ผมที่มันผมรูปเขียนเบอร์จังไหนหรือเพิ่นเขียนเขียนมาทางนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับห้ากับศูนย์วิ่งบนล่างไปเลยนะครับเนาะ นะครับเพื่อเพื่อเพื่อนั่น นะครับอาจจะเป็นตัวนึงเป็นบนอาจจะเป็นล่างก็ได้หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์ก็เป็นไปพี่น้องหนึ่งห้าศูนย์เป็นบนห้าศูนย์เป็นล่างคือเจ็ดสามกับเจ็ดสามนั่นละ <laughs> นะครับแคปหน้าจอไว้งวดนี้เพิ่นให้มาบ่หลายตัวนะครับ อ่าน่าจะเป็นเลขคำนวณตัวนี้นะครับเป็นเลขคำนวณ สำหรับเลขธูปเพิ่นให้อะไรส่งมาให้ อ่าหางเทียเพิ่นก็บ่จุดหางเทียเพิ่นก็จุดก็แล้วแต่เพิ่นนะครับเนาะถ้าเพิ่นจุดเพิ่นก็ส่งมาให้ก็สิลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับสำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับงวดนี้งวดวันที่สิบหกเมษายน นะครับก็เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทาง นะครับชื่นชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้ออ่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ อ่า บ่การันตีว่าจะต้องออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะบ่ต้องจะบ่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บ่การันตีนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับในการรับชม นะครับเพราะว่า ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อุดรธานี <laughs> นะครับ อ่า อ่าเป็นเป็นแนวทางอีกทีนึงนะครับเป็นแนวทางอีกอย่างเอ่อแนวทางอีก อ่า แบบนึงนะครับเนาะเป็นแนวทางดีกว่าเฮาสิบ่มีตัวอย่างเฮาสิบ่มีแนวทางเฮาสิบ่มีเฮาสิงมโค้งเว้าซะง่ายๆไปเนาะ นะครับ ถ้างมไปหลายมันก็คือว่าล่ะ จักถูกจักผิดนะครับ <laughs> นะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นให้มานะครับครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาก็ ค่อนข้างสิน้อยสุดพร้อมน้อยน้อยอีหลีพี่น้องหนึ่งห้าศูนย์ สามตัวนะครับเนาะอาจัดชุดให้ห้าศูนย์เต็มตรงๆเต็มๆเน้นๆแต่ห้าศูนย์ กันหาหนึ่งนะครับสำหรับสามตัวก็คือ อ่า หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์ สองตัวนะครับแล้วก็มากันหาหนึ่ง อ่าหาพี่น้องโชคมัน นะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สาม ธกสนะครับพระโบรากตะปุญโญนะครับเด้อหากว่าอยากร่วม นะครับสร้างหอระฆังเพิ่นก็โอ้ขึ้นไป เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยังยังอยู่น้อยนึงบ่ทันได้แล้ว นะครับหาทุนทรัพย์อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับ บ่ยากหรอกปู่เขาจัก สองสาม งวดตรงๆนี่ก็ไหว เอาแต่สิเอานะครับปัจจัยก็ได้นะครับมาสร้างศาลามาสร้างหอระฆังเพิ่นเนาะครับเนาะ มาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับด้วยแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าก่อนสิอันก่อนสิเต็ม อ่าลอตเตอรี่มากอะ ฟ้าวไปหาซื้อหาจัดนะครับเนาะอ่าทางนี้ทางนั้นก็ทางช่องเฮาก็สนับสนุนใน อ่า แนวทางของลอตเตอรี่เอ้ยแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้ออ่าบ่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับให้พี่น้องโชคหมานกันสุขุสุขคนคลิปนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆสำหรับหลวงปู่เพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเมตตาให้ทางช่องเฮาได้มาอ่าบอกพี่บอกบอกน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ